สวัสดีครับ GM Artto กลับมาอีกครั้งหนึ่งในตอนที่ ห้าสิบสาม นะครับ ตอนนี้ทุกๆคนต้องชอบนะ เพราะพี่จะมาแจกของฟรีนั่นเองนะครับ เป็นการแจกของฟรีฉลองครบรอบ ไม่ใช่ครบรอบสิ ฉลองครบ หนึ่งล้าน Subscribers บน YouTube นะครับ เย่ปรบมือให้ตัวเอง โอเคนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะ ที่อุตส่าห์ช่วยกันกดซับมานะ ไม่ว่าจะเป็นการกดซับมาเพื่อด่า หรือว่ากดซับมาเพื่อติดตามจริงๆก็ตามนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับคนที่จะซับมาด่าก็ ก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ก็เชิญนะครับ พี่ก็ได้ยอดซับอยู่ดีนะครับ ตอนนี้ YouTube เขา ส่งโค้ดมาให้แล้วนะ ให้ไปรับโล่สีทอง แต่ว่า ยังมาไม่ถึงนะครับ ก็เลยไม่มีมาโชว์ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวไว้จะถ่ายรูปโชว์แล้วกันนะ เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวมีของมาแจกสองอย่างนะครับ อันแรกนี่จะเป็น item code นะ ซึ่งสามารถเติมได้ทั้งหมด หนึ่งล้านคนนะครับ เป็น ตัวละครหนึ่งตัวนะ แบบสุ่มนะ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าตัวละครนี้มันไม่ได้มีทุกตัวนะครับ บางตัวก็ไม่มีนะ ยกตัวอย่างเช่นตัวใหม่อย่างลูเกต้า อ่า ตัวครูนะครับ หรือว่าเป็นตัววูฟล่าที่อยู่กับ ดี แท็ก นะครับ หรือว่าเป็นตัว collab ต่างๆ คาเปล่าอะไรอย่างงี้ก็จะไม่มีนะครับ มีตัวอะไรบ้างอ่ะ เราก็ไปลองเติมกันเองละกันนะครับ ซึ่งตัวเว็บไซต์ที่สามารถเติมโค้ดได้เดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ข้างล่างนะครับ ก็ กดเข้าไปเติมได้เลยนะครับ ซึ่งโค้ดนี้ก็จำง่ายมากๆเลยนะครับ โค้ดมีแค่ว่า F F T S X A R T T O หนึ่ง M L I K E นะครับ หรือว่า Free Fire Thailand X Artto หนึ่ง million like นั่นเองนะครับ ความจริงมันต้องเป็นซับสิวะ แต่ว่า สร้าง item code มาไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวขึ้น item code โชว์ให้ข้างล่างเหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปเติมกันได้เลยนะครับ โดยที่ถ้าเกิดเราเติมแล้วได้ตัวละครที่มีอยู่แล้ว เราจะไม่ได้อะไรนะ ถือว่าเป็นการสุ่มแล้วกันนะ พี่เอามาแจกเหมือนตอน ห้าแสน ซับ จำกัดการเติม หนึ่งล้านคนนะครับ เติมได้คนละหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็โค้ดนี้จะหมดอายุตอนสิ้นปีนะครับ ก็ใครที่มีเพื่อนก็เอาโค้ดไปแจกเพื่อนได้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมบอกว่าให้มาซับช่องพี่ให้ด้วยนะครับ ส่วนอีกอันนึงที่เอามาแจกนะครับ อันนี้แจกเพชรนะประมาณ สามหมื่น กว่า diamond นะครับ ก็คือแจกเพชรราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรใช่ไหม จำนวน สองร้อย รางวัลนะครับ วิธีการก็ง่ายมากๆเลยครับ มันจะมีลิงก์ข้างล่างอีกลิงก์หนึ่งให้เป็นลิงก์ Google Doc นะครับ ให้น้องๆไปกรอกข้อมูลนะครับ ตัว ไอ ดี นะครับ แล้วก็ตัว ชื่อในเกมนะครับ กรอกคนละครั้งเท่านั้นนะครับ พี่จะให้เวลากรอกตั้งแต่วันนี้นะ ไปจนถึงวัน ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีห้าสิบเก้าวินาทีวันอาทิตย์ที่ เท่าไหร่ดี ที่เก้าแล้วกันนะ สามวันพอ ใครไม่ติดตามคลิปก็อดไปนะ ใครมาทีหลังก็เชิญเอาโค้ดตัวละครไปเติมนะ แต่ว่าไม่มีโอกาสลุ้นเพชรนะครับ น้องๆอาจจะบอกว่าทำไมพี่อาร์ตแจกน้อยจังนะแค่สองร้อยรางวัลเองนะครับต้องบอกว่า ตัว item code เนี่ยไปขอบริษัทมาเพื่อมาแจกนะครับแต่ว่าตัว diamond เนี่ยควักตังตัวเองนะ จี เอ็ม ไม่ได้รวยนะ จี เอ็ม จนนะถ้า จี เอ็ม รวยก็คง แจกเยอะกว่านี้นะแต่พอดี จี เอ็ม จนนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาไปสองร้อยรางวัลจะทำการสุ่มแจกนะครับ เดี๋ยวสุ่มแจกวันไหนจะมาบอกอีกทีนะครับแต่ว่าน้องๆสามารถติดตามผลการแจกรางวัลได้ใน Facebook ของพี่นะในแฟนเพจใครที่ติดตาม YouTube แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม Facebook ด้วยนะครับ อืม อย่าลืมนะครับอันแรกโค้ดเติมได้เลยนะครับอีกอันนึงให้กรอกข้อมูลใน Google Doc นะจนถึงวันที่ ไม่ใช่ Google Doc สิ Google Form พูดผิดไปแล้วแต่ไม่แก้นะขี้เกียจกลับไปแก้นะ เอาเป็นว่ามากรอกข้อมูลใน Google Form นะครับถึงเที่ยงคืนวันอาทิตย์นี้นะวันที่อาทิตย์ที่เก้านะครับแล้วก็จะมาจับรางวัลให้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับทุกคนที่อุตส่าห์ติดตามกันมานะครับกด sub กันมานะครับกดไลค์กันมาด้วยใครที่ยังไม่ sub Facebook อย่าลืมไป sub ให้พี่ด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ก่อนไปเดี๋ยวคลิปรอบหน้าจะมาสอนรับของฟรีนะกิจกรรมสามปีฟรีไฟใกล้เข้ามาแล้วนะครับก็จะมีของฟรีแจกเยอะเหมือนเดิมนะกิจกรรมน่าจะเริ่มตั้งแต่ต้นอาทิตย์หน้านะครับแล้วก็พี่จะมาสอนรับของฟรีเป็น part ๆไปเหมือนกันเพราะว่ามันแจกเยอะเดี๋ยวจะงงไปแล้ว